สวัสดีครับ ครูรุ่งโรจน์ชนิเป็กหรือครูรุ่งจากจังหวัดน่านครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธนพรบุญอาจ น้องอ้อจากนครสวรรค์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิตกรเชยเดชนะครับชื่อเล่นชื่อซีนะครับ มาจากระยองนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิรัตพิมพา เอ จากโรงเรียนนนทรีวิทยา กรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีครับสุนิเดชสุวรรณลา ชื่อเล่นชื่อแม็กปทุมธานีครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุภาพบริบูรณ์ครูเอครับ จากเชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ เยาวรัตน์เลิศพิพัฒน์กุลครูติ๋มจากลำปางค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครูปิยะนายวิเชียรชื่อเล่นชื่อต้อมจากลำปางครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูวิรวรรณเพ็ญจันทร์ครูวิจากชัยภูมิค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูฐานิตามุขรัตน์ค่ะ คุณครูแอมค่ะ จากนครราชสีมาค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ครูไทยยุคไอทีสร้างคลิปดีให้เด็กดู